Samsung เอ เจ็ดสาม เนาะ นี่แหละทุกคน อ้าสีสันแบบ แจ่มงามงามแฮงแบบป้าแต่เก่าหาเคยแบบเซอร์ไพรส์แต่คนอื่นแต่มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์ตัวเองแบบตื่นเต้นแฮงป้าทุกคนงามแฮงแบบว่า เป็นพระพุทธรูปแบบ งามแฮงจนจึ้งเลยแบบบ่ฝันเลยอะทุกคนแบบ อ้ายเพิ่นเป็นเป็นแบบว่านักเซียนพระเนาะ อ่าก็บ่คิดบ่ฝันเลยเด้ว่าสิได้ใช้อ่าหรือว่าสิได้อันพระมาแบบ อ่ามามาครอบครองแบบว่าแบบของที่แบบว่า มีมูลค่า <laughs> โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ มาพบมาพ้อกับมุกดามื้อนี้กะพี่แหละทุกคนเลยกะ อยู่อันน่ะ อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะตอนนี้ก็คือกำลังสิกะเกียมออกไป ไปเวียกหั้นแหละทุกคนเลยเนาะก็แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยแบบ มีข่าวดีเข้ามาแบบ ดีใจแฮงหั้นนะ แบบว่าได้รับของฝากของต้อนจากอัน ผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่าอ่าอ้ายฮักอยู่ทางประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นนั่นได้ส่ง อ่าของขวัญมาให้มุกดาเนาะก็คือซึ่งแบบว่า อ่าเพิ่นว่าแบบสะดองอ่าให้ของขวัญอ่า คนติดตามฮอด สองหมื่น ซับเพิ่นว่าเนาะก็เลย <laughs> เอ่อเห็นแล้วก็โอ้ตื่นเต้นหลายเด้ทุกคน แล้วก็ กว่าไปนั่นก็คือแบบ ป้าแบบบ่คาดคิดบ่คาดฝันเลยอะ เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิมาเฉลยเนาะว่าคืออิหยัง อันแรกเลยก็คือแทน โทรศัพท์ใหม่ป้ายแดงเนาะก็คือทางสาวมุกดาก็โอ้ดีใจก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์ให้ ก็เป็นของ Samsung เอ เจ็ดสาม เนาะ แหละทุกคนอ้าสีสันแบบ แจ่มงามงามแฮงแบบป้าแต่เก่าหาเคยแบบเซอร์ไพรส์แต่คนอื่นแต่มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์ตัวเองแบบตื่นเต้นแฮงป้าทุกคนงามแฮงแบบว่าเป็นอัน หนึ่ง ที่ว่าสาวมุกดาวันต้องการที่สุดเนาะเพราะว่าเวลาสาวมุกดาวันไปถ่ายคลิปน่ะ อ่าใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะเราสิอ่าถ่ายคลิปโหลดคลิปอัปคลิปลง YouTube อิหยังจั่งซี้ บัดนี้โทรศัพท์มันร้อนมันใช้งานแบบ มันบ่ทันหั้นนะทุกคนแบบเครื่องมันร้อนแบตก็แบบไหลจวดได้เลยแบบว่าอันเราใช้งานแบบตลอดเลยเนาะแบบเราบ่ได้พักเลยบัดนี้เครื่องร้อนยังบ่พอแถมยังอัน ไปสากอัน power bank ก็ย้านมันช็อตก็ปานนั้นทุกคนเนาะเพราะโทอันพอโทรศัพท์หั้นใช้งานแรงแล้วบางเทื่อก็แบบ จนเรอทุกคนเลยเนาะ ป๊าสาวมุกดาวันบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะแบบว่า อั่น เว้าเรื่องโทรศัพท์นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายเพิ่นก็จัดให้เลย <laughs> ดีใจดีใจแรงป๊าบ่คิดบ่ฝันเลยเดะนี่แบบว่า เพียงลำพังกำลัง อั่น กำลังแรงสาวมุกดาวันนี่แบบเชื่อว่าแบบ ป๊า จักสิเก็บเงินจัก จักเท่าใดจักเดือนทุกคนเอ้ยเนาะ สั่วสิได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาก็ในราคาโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ อ่า ซื้ออยู่ อ่า คือทางสาวมุกดาวันก็ซื้ออยู่บ้านเนาะ อ่า ในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบบาท แต่ว่าคืออยู่ฝั่งไทยนี่จะบ่แพงเนาะ เพราะว่า อ่า ช่วงที่ได้เดือนน่ะเราก็สิได้ อั่น ช่วงโปรโมชันแต่ละเดือนเนาะ ยกตัวอย่างว่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งอิหยังซี้ อั่น ทาง Lazada เขาเจ้าก็สิจัดโปรโมชันเนาะ แต่ว่าคืออยู่บ้านสาวมุกดาวันนี่แบบว่าเป็นเครื่องนำเข้าเนาะ ก็เลยแบบว่าแพงแหน่ทุกคนเอ้ยเนาะ แต่ว่า โอ้ ดีใจแรงทุกคนแบบว่าจนสั่น <laughs> บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้แบบว่าสิ่งที่อยากได้นี่ก็คือมานานแล้ว แต่ก่อนก็อยากได้ไมค์เนาะ อ้ายเพิ่นก็ซื้อให้แล้วพอทีนี้มายังบ่พอโทรศัพท์อีก โอ้ย ดีใจแรงแบบบ่คิดบ่ฝันเลยอะทุกคนแบบว่าคันคือแบบว่าไปซื้อมานี่แบบป๊า เงินตั้งหมื่นกว่าเนาะ จักสิว่าเก็บเงินได้จักเดือนก็คือเว้าหั้นแหละทุกคนเนาะ แบบว่าหาเงินอยู่บ้านนี่ก็หาแบบคือ อ่า ถ่ายทำก็ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็พอได้จุนเจือครอบครัวเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าเราก็บ่พอสิได้แบบเก็บท้อนโฮมแบบซื้อของแบบชิ้นใหญ่เนาะ สำหรับว่าสาว อ่า สาวมุกดาวันแล้ว อ่า เงินฮอดหลักหมื่นนี่คือของชิ้นใหญ่ที่สุดเลยเนาะ แบบว่าบ่กล้าซื้อทุกคนมันแพงเนาะ แบบว่าคันคิดเป็นเงินลาวเรานี่ก็เก้าล้านสิบล้านอิหยังประมาณนี้ ป๊า บ่คิดบ่ถึงเลยแหละทุกคนเนาะ บ่คิดว่าสิได้เลย เพราะปกติก็เคยแต่เซอร์ไพรส์ อั่น คนอื่น พอทีนี้มาเซอร์ไพรส์ตัวเองน่ะป๊า ตื่นเต้นแรงทุกคนเลย ดีใจดีใจแรงเนาะ ก็ถือว่าเวลาสาวมุกดาวันไปถ่ายคลิปถ่ายทำไป อ่า ถ่ายงานนี่ก็คือสิแบบสะดวกสำบายกว่าเก่าเนาะ เพราะว่า อ่า สาวมุกดาวันก็จะมีโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องเนาะ ถ่ายตัวนี้แล้วก็ อ่า พอพักตัวนี้แล้วก็ไปถ่ายตัวนี้เนาะ เปลี่ยนกันสลับกันไปก็โทร อ่า โทรศัพท์ก็คือสิบ่ได้ใช้งานหนักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีใจอันนี้ก็เป็น Samsung เอ เจ็ดสิบสาม ก็ถือว่า อ่า เป็นรุ่นเดียวกันกับของสาวมุกดาใช้ถ่ายคลิปปัจจุบันนี้เนาะ ก็ถือว่า โอ้ กล้องงามคมชัด ก็แบบดีใจอะทุกคนแบบว่า โอ้ ได้ส่ำนี้ถือว่าทางสาวมุกดาวันก็ดีใจแล้วก็ บุญหัวหลายแล้วเนาะ แบบบ่คิดบ่ฝันเลยอะทุกคนแบบป๊า ดีใจแรง งาม งามแรงเลยป๊า แบบถูกใจบ่บ่เคยคิดบ่เคยฝันเลย นอกไปนี่ อันนอกนอกอันจากโทรศัพท์แล้วยังบ่พอ ยังมีอีก ตัวนี้แฮ่งคิดบ่ถึงเลยทุกคนแบบว่าในชีวิตชาตินี้ค่ะบ่เคยคิดว่าสิได้นำเพิ่น <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นเนาะก็คือ แต่ว่าโทรศัพท์น่ะคือทางอ้ายเพิ่นส่งเงินมาให้ทางสาวมุกดาซื้อเอาเองเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ย้านบ่ถูกใจเนาะซื้อมาก็ทุกคนเลยแล้วเพิ่นก็เลยอ่าส่งเงินมาให้ เพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อเองเลยเด้อเพิ่นว่าจัดการเองเลยเนาะอ่าน้องอยากได้รุ่นใดเพิ่นว่าก็เลยทางสาวมุกดาเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปถ่ายทำลง YouTube นี่ก็ต้องเอารุ่นแบบว่าราคาหมื่นกว่าทุกคนเนาะราคา หกเจ็ดพัน นี่ก็ถามว่าถ่ายได้บ่ก็ถ่ายได้แต่ว่ามันบ่มีกันสั่นในตัวเวลาภาพออกมามันก็จะบ่แจ้งแล้วก็จะบ่งามปานใดเนาะก็เลยตัดสินใจเอารุ่นนี้เอารุ่นเก่าที่เคยใช้เนาะก็ดีใจหลายแล้วเพราะว่าซุมื้อนี้ก็มีโทรศัพท์สองเครื่องก็โอ้ยก็สิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลย นอกไปนั้นก็ยังบ่มียังมีมาอีกทุกคน นี่กล่อง ทุกคนรู้บ่ว่ากล่องหยัง เบิ่งน่ะคือแบบบ่มีหยังเนาะแบบขาวๆน้อยๆแต่ว่าสาวมุกดาวันน่ะ เบิ่งมาแล้ว ตื่นเต้นได้จับจนสั่นเลย อาบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยเด้ทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวสิเอามาโชว์ อ่ะเดี๋ยวทางสาวมุกดาวันแกะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ดีใจดีใจแฮงบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยว่าชาตินี้สิได้อั่นใช้อั่น อันน่ะได้ใช้หรือว่าได้ถือได้บูชานำเพิ่นของหมู่นี้ ก็เป็น นี่เนาะเดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจัดเรียงก่อน นี่ทุกคน เป็นพระพุทธรูป แบบ งามแฮงจนจึ้งเลยแบบป๊า คืออั่น เป็นอ้ายรักส่งมาให้เนาะ อ้ายเพิ่นก็ชื่อ อ่า อ้ายเลิศ สุพรรณหรือว่าพี่เลิศสุพรรณเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้แบบ อ่านักธุรกิจก็แบบว่าเพิ่นเซียนพระทุกคนเลยเนาะ ทางสาวมุกดาว่าย้านผี <laughs> แบบเวลาอั่น จะลุกตอนดึกมาแบบไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำแล้วจะอยู่หน้าบ้านน่ะเป็นตาย้าน บัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นส่งพระพุทธรูปมาให้มุกดาวัน เอาไปใส่เด้อว่าซั้นจั่งบ่ได้ย้านผีว่าซั้น <laughs> ดีใจแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่เลยเห็นบ่ล่ะเนาะอ่า ก็ได้มา สี่องค์ทุกคนเลยเนาะอ้ายเพิ่นให้มา พระอ่าพระทรงเครื่องแบบแขวนใส่สร้อยหั้นสามองค์แล้วก็ พระที่อ่าเราบูชากราบไหว้เนาะ ก็องค์หนึ่งป๊าบ่คิดบ่ฝันเลยอะทุกคนแบบ อ้ายเพิ่นเป็นเป็นแบบว่านักเซียนพระเนาะ อ่าก็บ่คิดบ่ฝันเลยเดะว่าสิได้ใช้อ่าหรือว่าสิได้อั่น พระมาแบบ อ่ามามาครอบครองแบบว่าแบบของที่แบบว่า มีมูลค่า <laughs> บ่คิดบ่ฝันเลยนี่งามงามแรงบ่อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งแต่ละอันเนาะเห็นอ้ายเพิ่นบอกมาอยู่ว่า แต่ละองค์ค่ะเพิ่นชื่อ องค์แรกนี่คือแบบ พระปกใบมะขามเนาะรุ่นแรกของหลวงปู่ดุลแล้วก็อิหยังวัดบูพารามอิหยังประมาณนี้แหละทุกคนอ่านๆไปเนาะอ่าพระปกใบมะขามรุ่นแรกหลวงปู่ดุลวัดโบละพารามเนาะก็เป็นองค์นี้เลยทุกคนแบบงามแฮงแบบสาวมุกดาหาใส่แบบมักเลยอ่ะแบบจับแต่ก็ยังสั่น <laughs> สั่นแล้วทุกคนสั่นแล้วดีใจแฮงนอกไปหันก็ยังมีอีกองค์หนึ่งเพิ่นเอามาให้สาวมุกดาวันสององค์เนาะให้อ้ายเพิ่นก็องค์หนึ่งนี่เป็นตะกรุดด้านหลังก็ประมาณนี้เนาะด้านหลังก็ประมาณนี้ก็เป็นอ่าของหลวงปู่หนูอินแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเป็นของหลวงปู่หนูอินจังหวัดกาฬสินธุ์เห็นอ้ายเพิ่นบอกมาประมาณนี้เนาะก็อ้ายเพิ่นก็เลยมอบให้สาวมุกดาสิประมาณนี้เลยทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นของมีค่าหลายเนาะที่แบบว่า <laughs> สาวมุกดาวันได้เคยจับมาเนาะเพราะปกตินี่ก็แบบเคยเคยได้ใส่อยู่แต่ว่าเป็นเป็นผ้าที่แบบว่าองค์นี้เนาะแต่ก่อนสาวมุกดาวันใส่ผ้าองค์นี้แต่ว่าผ้าองค์นี้ก็คือแบบว่าอ่าสาวมุกดาวันบ่มีกี้ใส่สร้อยก็เลยซื้อเอาพระพุทธรูปองค์องค์นี้มาก็ในราคา หนึ่งพัน บาท <laughs> ก็คือใส่ซื้อมาใส่เป็นอ่าจี้สร้อยเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นก็จัดมาให้สององค์เลยอะเป็นอันนี้เป็นตะกรุดอันนี้เป็นพระพุทธรูปแบบงามแฮงอะทุกคนแบบงามจนบ่จักความสิงามเนาะแบบตีดีไซน์นี่ก็ขอบทองแล้วก็องค์ที่ขาดบ่ได้งามแฮงที่สุดก็คือองค์นี้เลยทุกคนป๊าจับมาแล้วใจสั่นเด้นี่นี่ก็เป็นของพระอาจารย์เดชรุ่นหยังรุ่นแรกเนื้อนาคอหยังประมาณนี้เนาะทางสาวมุกดากะถ้าว่าเว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าทางสาวมุกดาก็บ่ค่อยบ่ค่อยรู้แล้วก็บ่บ่ค่อยแบบรู้จักเลยเนาะแบบเรื่องของอันหมู่นี้นะเห็นอ้ายเพิ่นก็บอกมาก็เป็นแบบเพิ่นให้มาสามองค์ก็อันนี้ก็เป็นของพระอาจารย์เดชรุ่นแรกเนื้อเนื้อนาคเพิ่นว่าซี้เนาะแบบว่าตีดีไซน์ก็คือแบบขอบทองแล้วก็มีเพชรทางหน้าเนาะก็ถือว่าป๊าแบบงามแฮงอะทุกคนแบบว่าเลือกอันใดใจก็เจ็บแบบว่าแต่ว่าอันนี้ทางสาวมุกดาก็สิเก็บไว้เนาะหรือว่าคันมีสร้อยก็สิใส่สร้อยถือเอาเนาะป๊างามแฮงทุกคนด้านหลังเนาะด้านหน้าของเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ก็ดีใจดีใจแฮงแบบว่า <laughs> จับน่ะมือจนสั่นเลยบ่คิดว่าฝันเห็นอ้ายเพิ่นบอกราคามาแต่แต่ละองค์ก็โอ้ยแบบตกใจ <laughs> ดีใจแฮงแบบอ่าเดี๋ยวทางสาวมุกดาวันสิใส่ใส่องค์นี้เนาะใส่สร้อยแขวนไว้เอาไว้ใส่ เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ก็แบบพอดีแบบว่าเป๊ะกับสายสร้อยเลยทุกคนเลย นี่ งามบ่ แบบมุกดาใส่แล้วแบบงามแฮงแบบมักมักแฮงเลยทุกคนเนาะงามแฮงก็มีอยู่ทั้งเบิดก็สามองค์เนาะแต่ว่าสี่องค์ก็คือทางสาวมุกดาวันก็บ่ได้เอาออกมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเชิญเพิ่นขึ้นหิ้งพระแล้วเนาะทุกคนก็มีอยู่สององค์นี้แบบงามแฮงงามจนจึ้งเลย มักมักเบิดทั้งสองเลยเนาะกระทั่งสาวมุกดาก็ได้สองสององค์เพราะองค์นี้ก็เป็นองค์น้อยก็เป็นของผู้หญิงเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นของอ้ายเพิ่นประมาณนี้งามแฮงแบบป๊าพังอันราคาที่อ้ายเพิ่นเว้ามาก็ <laughs> จนสั่นบ่กล้าจับเนาะทุกคน ดีใจดีใจแบบว่าบ่คิดบ่ฝันเลยแบบว่าในชาตินี้แบบว่าสิได้ถือไหว้แบบว่าพระพุทธรูปแบบว่าของที่ว่าอันเพิ่นดิ้นกันเนาะก็ดีใจดีใจหลายก็เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้เก็บไว้แขวนใส่สร้อยเนาะโดยอ่ะมุกดาก็ขอขอบุญขอบคุณอ้ายฮักหลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยก็เป็นอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ชื่ออ่าพี่เลิศสุพรรณเนาะเพิ่นก็อ่าได้แบบมีร้านอยู่ทุกคนเลยเนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งไปนั่นได้เนาะถ้าแบบว่าคือคนใดที่แบบว่าสนใจแบบอ่าพระพุทธรูปก็ห้างพันทองงามวงงามวงวานประมาณนี้เนาะแต่ว่าน่าจะอยู่ในกรุงเทพทุกคนเลยเนาะก็อ้ายเพิ่นก็ชื่อพี่เลิศสุพรรณห้างเพิ่นก็ชื่อห้างพันทิพย์งามวงวานเนาะก็ไผสนใจก็สามารถเข้าไปเบิ่งในร้านอ้ายเพิ่นได้เลยเนาะแบบว่าก็ถือว่าร้านอ้ายเพิ่นนี่ก็เปิดมาก็ได้หลายฟ้าหลายปีแล้วทุกคนเลยก็บ่บ่คิดบ่ฝันเลยว่าอ้ายเพิ่นแบบ <laughs> สิส่งมาให้แบบฟังเพิ่นเว้าราคาก็โอ้ยก็คือเราก็แบบบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะเพราะปกติเราก็เคยใช้แต่แบบพระพุทธรูปที่แบบว่าเพิ่นขายในห้างทองก็คือจั่งองค์นี้แหละทางสาวมุกดาซื้อมาก็ในราคาอันหนึ่งพันบาทมาแขวนใส่จี้พระแต่พอที่นี่ก็แบบว่าเป็นเป็นความฝันมาแต่โดนแล้วที่แบบว่าเห็นหมู่ใส่แบบว่าใส่สร้อยแล้วมีพระพุทธรูปนำซี้นะก็เราก็คิดมาโดนแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อองค์นี้มาพอที่นี่อ้ายเพิ่นเอามาให้ก็ป๊าแขวนแบบงามเลยอะทุกคนแบบมักแฮงเนาะแบบว่าเข้ากับใส่สร้อยเลยรู้สึกว่าอ้ายเพิ่นแบบเอามาให้นี่แบบถูกใจแฮงเนาะมีแต่แบบองค์งามๆเลยอ้ายเพิ่นเห็นก็ป๊างามเพิ่นว่าเนาะ โดยทางอ่าสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่าพี่เลิศสุพรรณหลายๆเด้อที่อันให้ของขวัญรางวัลชิ้นใหญ่ให้มุกดาอีกแล้วก็ดีใจเนาะนับตั้งแต่เป็นทางรถทางรางเป็นไม้อุปกรณ์ทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอ้ายเพิ่นเกื้อกูลมาเบิดเลยทุกคนเลยโอ้ยก็ดีใจดีใจแฮงจนว่าทางสาวมุกดานี่บ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นจั่งใดเนาะก็มีแต่ว่าย่อมือสิบนิ้วสุดหัว ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ช่วยเหลือทางสาวมุกดาวันมาก็ทางสาวมุกดาวันก็สัญญาเนาะก็สิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดสมกับผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจและก็ support แล้วก็แบบว่าให้ทุกสิ่งอย่างที่แบบว่าอ่าอุปกรณ์ทำมาหากินเนาะก็ดีใจแรงทุกคนเลยแบบว่าในชีวิต นี่เราบ่บ่คิดเลยเด้ทุกคนเนาะว่าว่าสิได้ แล้วก็ว่าแบบสิมีคนแบบว่าฮักแพงเราแล้วก็ support เราปานนี้ก็ดีใจกะทางมุกดาก็สิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดสมกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจแล้วก็สมกับผู้ใหญ่เพิ่น support เนาะทางสาวมุกดาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนที่เข้ามาให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้เด้อมุกดาก็ดีใจแรงก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนเนาะก็ดีใจแรงทุกคนเลยก็ทางสาวมุกดาก็มีแต่ว่าอ่าสิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดสมกับผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจและก็ไว้วางใจให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็สิพยายามเนาะทุกคนก็เฮ็ดหน้าที่นี้ให้เต็มที่ป๊าดดีใจแรงแบบว่า ทั้งรถทั้งไมค์ทั้งมือถือเนาะต่างๆ นับตั้งแต่แบบนั่นนี่ก็ support เบิดทุกอย่างก็ดีใจแรงบ่คิดเลยแบบว่าคิดบ่ถึงเลยทุกคนก็จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเนาะคันถ้าว่ามีโอกาสก็อยากไปอ่าอยากไปตอบบุญแทนคุณอ้ายเพิ่นด้วยตัวเองก็ดีใจแรงแบบ จนบ่รู้ว่าความสิดีใจอะทุกคนดีใจแรงแบบ ดีใจเมื่อวานนี้ค่ะรู้สึกว่าเปิดกล่องออกมาเนาะเปิดกล่องออกมาแล้วก็เห็นแล้วบัดนี้ป๊าดจนสั่นทุกคนเลยเนาะบัดพออ้ายเพิ่นก็แบบว่าบอกอันราคามาแต่ละแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ว่าทางสาวมุกดาจะบ่เอ่ยเนาะว่าราคาเท่าใดถ้าว่าผู้เพิ่นอ่าเคยดิ้นหรือว่าเคยนั่นเพิ่นก็น่าจะรู้ว่าในราคาประมาณเท่าใดเนาะก็แบบดีใจแรงแบบว่า <laughs> ในชีวิตชาตินี้บ่คิดเลยว่าสิได้ใช้อันแบบพระพุทธรูปแบบว่าอันมีรูปพรรณที่แบบว่าสวยสดงดงามแล้วก็แบบว่าเป็นรูปพรรณที่แบบว่าเพิ่นแบบลิ้นกันน่ะทุกคนแบบว่าก็คิดใช่ว่า <laughs> คันซื้อในห้างทองนี่ก็ถือว่าแบบดูแล้วหั้นนะทุกคนแบบว่าคิดบ่ถึงเลยอะพออ้ายเพิ่นส่งมาให้ก็ป๊า จับกับอ้ายถาน่ะจนสั่น ดีใจแฮงมายังบ่พอเนาะมีโทรศัพท์แบบว่ามาเปิดพร้อมกันอีกทุกคนเลยแบบโทรศัพท์นี่ก็ป้าแบบถอยจวดเมื่อวานนี้เลยเนาะแต่ว่า เมื่อวานนี้ค่ำทางสาวมุกดาก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็ดีใจแฮงทุกคนแบบว่า จนบ่ฮู้ความว่าดีใจนะแบบว่า อ้ายเพิ่นน่ะแบบ ให้แบบว่าแบบคิดบ่ถึงเลยแบบตั้งตัวบ่ทันเลยอะทุกคนดีใจดีใจแฮงเนาะก็มีแต่ว่า อ่าทาง มุกดาก็สิขออวยชัยให้พรขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้แลกแก้วมณีโศกโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังได้อย่าได้มีมาไกลเด้ออ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อกินบ่บกจกบ่ลงร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่าย เจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่จะทำธุรกิจการงานอันใดหยิบจับอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทำที่อ่าทำธุรกิจค้าขายก็ขอให้ซื้อได้ขายมาเจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าขอให้คนนิยมชมชอบในอ่า สิ่งที่อ้ายขายเนาะก็ขอให้คนมักคนฮักคนแก่นเด้อขอให้อ้ายพ้อแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขไปมาทางใดก็ขอให้คนนับหน้าถือตา ขอให้อ่าคนฮักคนหอมคนฮักคนแพงเนาะก็ท้ายนี้มุกดาก็ขอให้อ้ายพ้อแต่ความสุขความเจริญและก็อายุมั่นขวัญยืน ขอให้อ้ายเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเนาะก็ มุกดาก็โอ้ยดีใจเนาะได้พึ่งบุญพึ่งคุณนำอ้ายก็ดีใจหลายแบบว่า ดีใจจนบ่ฮู้ความว่าสิดีใจเลยแบบ <laughs> ได้แต่บอกคำเดียวว่าดีใจแฮง ดีใจแฮงก็ขอขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะมุกดาก็สัญญาว่าสิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดสมกับผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจและก็สมกับที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่น support มุกดามาเนาะโดยกะทางสาวมุกดาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ กะท้ายนี้สาวมุกดาก็ สิได้ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็มุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ ก็ยังสิไปเวียกทางหน้าต่อเนาะก็เลยอ่าขอช่วงหนึ่งมาอัดคลิปอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าได้เบิ่งได้ชมแบบว่า ทางสาวมุกดาวันก็ได้ของฝากจากอันอ้ายฮักอยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็ดีใจแฮงโดยอ้าวท้ายนี้สาวมุกดาก็สิได้ขอตัวอ่าขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อโดยท้ายนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี